สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวแคชบาร์สำหรับ Forza 350 ตรงรุ่นเลยนะครับ ว่าหลักแคชบาร์ตัวนี้ที่ผมสั่งมานะครับ ทางแอปไม่เกิน 2,000 บาท จะใส่ได้ดีและสวยไหม คุณภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไป ติดตั้งให้ดู แล้วไปดูการติดตั้งพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูพร้อมๆกันครับ เรามาดูครับ จุดติดตั้ง ดึงแผ่นยางตรงพักเท้าออกนะครับ แกะออกมาง่ายๆเลย หนึ่งแผ่น แผ่นที่สอง ก็จะเห็นน็อต ประมาณนี้ อันนี้ไทย จากที่ลองเทียบดูนะครับ จะรู้สึกเลยว่า ของตัวนี้ตำแหน่งรูน็อตมันตรงครับ แต่ตรงนี้ องศาเหล็กไม่ได้นะครับ เราน่าจะต้องกดหรือว่าพับก่อนถึงจะติดตั้งได้ ประมาณ 2 นิ้วสอดเข้าเลยครับ ตรงสองตำแหน่งนี้ตรงหน้าหลัง มีจุดยึด3รูนะครับ รุ่นนี้ โอเคครับ หลังจากที่ผมไปดัดตัวนี้มานะครับ จะเห็นได้เลยว่ารู3รูเนี่ยมันตรงกันนะ มันอาจจะเป็นที่โรงงานทำมาดี บังเอิญว่าขนส่งทำสินค้าของเราเสียหายครับ ขามันเลยไม่ได้องศาไม่ได้ฉาก ทีนี้ผมก็เลยทำการ ดัดเป็นที่เรียบร้อยตำแหน่งตรง ผมก็ทำการ mark นะครับ mark บริเวณนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อผมจะหากาว 3M หรืออะไรมาลอง ไม่ให้ชุดสีของเราเป็นรอยครับ จะทำการติดตั้ง กาวสองหน้านะครับ หรือท่านในเอา ยางหรืออะไรก็ได้นะครับตัวที ตัวนี้นะครับ จะเป็นกาวสองหน้าที่ผมทำไว้สำหรับรองตรงนี้ไม่ให้มันขูดชุดสีเรา เป็นที่เรียบร้อยท่านไหนไม่มีกาวสองหน้าอาจจะใช้ยางหรืออย่างอื่นแทนก็ได้นะครับ แล้วแต่ เพื่อนๆจะ DIY เอาเลยครับ เดี๋ยวเราไปถอดขั้นเดี๋ยวทำตามขั้นตอนต่อไปครับ ตอนต่อมานะครับ เราก็ทำการถอดน็อต3จุดนะครับ3ตัว1 2 3 3ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ส่วนตัวผมก็จะหาอะไรมาลอง หาแหวนอะไรมาลองตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน น็อตขันแล้วมันดึงเหล็กลงไปให้มันเสมอและหน้าเป็นแนวเดียวกันกับ พักเท้าของเรานะครับ เพื่อความสวยงามและมาตรฐาน โอเคครับประมาณนี้นะครับ ตามรูปมันก็จะเป็นเสมอและเป็นแนวเดียวกัน ไม่ใช่ขันเข้าไปในหลุมแบบนี้นะครับ เพื่อนก็หาแหวนอีแปะนะครับ มาลอง หลังจากนั้นเราก็นำแคชบาร์ที่เราได้มานะครับ มาใส่ให้มันตรงแล้วก็ใส่น็อต ตัวนี้เราจะใช้เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ เป็นประแจหกเหลี่ยมเบอร์ขนาด4มิลนะครับ โอเคครับ จัดตำแหน่งให้ดีแล้วก็ขันให้แน่นเลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งแคชบาร์ของเรา ซึ่งผมชอบแคชบาร์แนวนี้เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูกันครับผม ก็คือปัจจัยหลักที่ผมเลือกซื้อก็คือ 1 ในเรื่องของด้านราคา 2 ก็คือความสวยงามที่มันพอดีครับ มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะ แล้วมันกำลังพอดีเลยสำหรับงานที่ผมจะเลือกใช้คือ งานติดพวกที่วางแก้ว สปอตไลท์ ขากล้อง 360 อะไรต่างๆครับ ที่เราต้องใช้กับบริเวณหน้ารถ ซึ่งมันก็แบบมาพอดี มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะ แล้วมันก็ แทบจะติดกับชุดสีของเรา ซึ่งมันดูเล็กกระทัดรัด ดูแบบยังคล้ายยังรถเดิมหรือสปอร์ตอยู่ ประมาณนี้เลยครับ ดู แล้วก็ติดตั้งง่าย ราคาไม่แพงครับ ผมได้มาไม่รู้ว่าช่วงที่เขาขายเขาจะขายเท่าไหร่ แต่ผมซื้อช่วงโปรมัน ประมาณ 1,600 หรือ 1,700 ประมาณนี้ครับ เนี่ยทรงมันก็จะประมาณนี้ ดูครับสวยๆไม่ใหญ่นะครับ ถ้ามองไกลๆก็ ถือว่าแบบเนียนครับ เนียนไปกับรถเลยแทบไม่รู้เลยว่าเราใส่แคชบาร์ ก็มองเห็นนะครับ ถ้าเป็นรูปจริงๆก็เห็นนั่นแหละ แต่ว่ามันจะดูแบบอันเล็ก และผมชอบทรงนี้ตรงที่สองฝั่งอ่ะมันไม่ติดกัน ความแน่นก็ระดับหนึ่งครับ ไม่ถือว่าหลวมหรือแน่นจนเกินไปก็คือตามราคาครับ ตามชิ้นงาน ตามคุณภาพของเงินที่เราจ่ายก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่านไหนที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยยิ่งดีครับผม ฝากช่องใหม่ๆช่องนี้ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ